น้องเนาะน้องยกตะกร้อเนาะ
เอาจริงเลยพี่เมื่อวานผมกินสองพันถามมาเลยผมคืนมาสักบาท
เอาไหมหาจับไหม
นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวตะกร้อ
สู้สู้ทั้งคุณไป
อ๋อเออตะกร้อไอ้เหี้ยตะกร้อพิการกินคนพิการหรือเปล่า เออปฏิบัติเขาบ่ ตะกร้อออก เอาไปเอาไปเอาไป เลือกกูบ้านนะ เออ ก็คนละอย่างกันเลยปวดพิการ
พิการทั้งสองกันละน้องน้องก็ทำพิการนะ เดี๋ยวก็ยกตะกร้อไอ้เดี๋ยวก็ยกตะกร้อของป้า
บอกให้จับแล้วมันเบิ่งยากกันเลย อันตราย
โอ้ยเหลี่ยมลงเหลี่ยมเลย
เจ้าจะสิแท่งไรอ่ะแล้ว เปิดค่อยๆมันก็ไปแล้วมันเข้าหัวอุ้มอยู่แล้วเนาะ ก้องติดหรอก
นี่ นี่
พ่อเปิดข้างหน้าเลย
เจ้าว่าต้องกระแทกเพราะมันเข้าหัวอุ้มอยู่แล้วกระแทกมันเลย ยกให้แน่นะสิเตะเขาดิ
เดี๋ยวไป
เพราะว่าอันดับแรกต้องถามก่อนว่าเอาเงินมาหลายวะ เพราะว่าอย่าง เพราะว่า เพราะว่ามันวันเพราะหลาย วืนไปไหนวืน
เงินผู้รู้ครับแต่ว่าผู้หญิงไปให้ประกันน่าจะเดือดเตือน
โอ้ยเขาไปย่ำแดงเขาสอดอย่างทุกสนาม
นี่ไปว่าให้ประกัน
ไป
ไปให้ประกันทอดแจ้งเราไปแก้วกล้วยเลยผมมันอันนี้
มาครับ มาดูตะกร้ออีกหนึ่งคู่นะครับ
เทียงเขาจะเขาที่เดียว
ขาสั้นเลย
ฝั่งนี้อุ้มบางพีนะครับ
แพ้เลย
จับคู่กับยาวรถตู้นะครับ คู่หูเขาครับ คู่หูเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ถ้ากระโดดหน่อยนะครับ ถ้าเทคโมงหน่อยครับ
ไปนี่
รับยากครับ ยาวเสาโทรเลขครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวจะไป
หนึ่งต่อสี่ครับ ครับน้องเปิดยกเข้ามาห่างครับโป้ยโส เอาครับ อุ้มบางพีลั่นครับครับ ถ้าอุ้มบางพีหมดจากนี้ไปครับ
ต่อเลย
ไปถึงสนามไทยประกันตัวใครตัวมันนะครับ
มันเตียวใครอีก ฮะ มันเตียวใครอีก
เป็นเกม
มันมันมีแผลอีกว่าแม่นบ่
ยาว
อาร์ตอันนี้ อาร์ต
อาร์ตแตงโม
อาร์ตกุลาเบล
อาร์ตดับเบล
นี่ดิเดี๋ยวข้างนี้ดีกว่า
แมน
บออยู่ให้กัน
แมน อาร์ตกุหลาบเบล สู่ทั้งนี้ไปเลย
เจ้าก็ยกเขาปลาแล้วกัน
เอายาวเปิดครับอุ้มไหลครับ ยาวมองดีครับ
สี่หนึ่งรอพันเดียวพอมาสู้แล้วมาเตรียมหนึ่งสี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ หนึ่งต่อสี่ครับ มองดีครับโป้ยโสครับคือว่าไปถอยอยู่ห่างเนี่ยขากันเน่าไปยืนดิ้นเลี่ยมเสียนไป
มันระแวงหัวมัน หัวมันล็อกแรกดีเด้
สี่ต่อหนึ่งครับ
ก็ยังว่าอะไรเห็นแต่เราแพ้เห็นแต่เราชนะตลอด
มองยอดเอายาวเปิด ลากมาครับเอาครับยังได้ครับไม่ได้ครับ ฝั่งนี้เป็นอุ้มบางพีนะครับจับคู่กับยาวรถตู้นะครับฝั่งนุโป้ยโสจับคู่กับหนองบางฉลงนะครับ เสือแปรและข้ามหัวนะครับยาวและหนองครับ
ใจเย็นใจเย็น เง่าเง่าใจเย็นแต่ก่อนมันเตรียมหรอกค่อยๆไป
สวัสดีครับพี่บุญเรืองครับ
มันตอนนั้นเขาบ่เกมหรอกมันบ่พอสิบสองอ่ะ
สวัสดีครับพี่แฮมครับแอดมินบางกอกตะกร้อครับผม
ปิ้นเวทเนาะ
หนึ่งต่อห้าครับ เอาน้องเปิด ไหลเข้าไป เอาติดเกี่ยวครับเอา ไม่ได้ครับข้ามหลังเท้าครับ
ล็อกเอาล็อกเอาเอาไหม มันมาได้อยู่เตรียม
ห้าต่อหนึ่งครับน้องบางฉลงได้เสิร์ฟครับ เอายาวเปิดเอาครับลั่นไปครับเอายังอยู่ครับ โอ้โหครับยังหลังเท้าดันขึ้นมาได้ดีครับ
แย่ไหนมันคนละมือกันแล้วเอาไอ้เป้มาอีกแม่
เบ็ดโปรโมชั่นโปรโมชั่นนั่นหมดเบิดแล้วหมู่บ้านดู
เอาไอ้เป้นะมาคือเก่าอ่ะ
หมู่บ้านว่าสิให้กินสอง
อันนี้ผมให้แก้เมื่อวานนี่แต่ว่าเมื่อวานนี่หนามืดแต่ว่าทีมเจ้ามันปอดเองเว่าเอง
อืม
เดี๋ยวบอกเป็นว่าเดี๋ยวไปทำสมาธิก่อน เห็นตะกร้อแล้วตกใจ โอ้แต่
เสาหนามืดแล้ว อันเตะเมื่อวานนี่มันก็จบไปแล้วมันบอกแพ้สองเด้งแล้ว
อืม แค่สองแดงได้กินสองแดงตามขานอกอีซ่า หกต่อหนึ่งครับน้องบางฉลงได้เสิร์ฟครับ
แล้วก็เขามั่นใจเขาล้มเองไหม
เอาครับ เออ
แม่นวะ
เอาครับมองออกเองครับยาวรถตู้ครับ
เรื่องอะไรพวก
พันร้อย
ตื้นเวียดตื้นเวียด
ห่าว โอ้ที่แรกขามหัวกับบางหนองนี่สิได้สู่กว่า
แล้วอุ้มยังแก้
แกก็สู้ว่าได้นะ
บอกว่าเพื่อนก็บอกว่าแก้เลย
สมาธิ สมาธิแบบบ่มีแล้ว เงาแค่สองร้อยเองนั่นคือของซื้อผู้เดียว เก้าร้อย
อ่าแต้มนำ
ติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ ครับน้องเปิดไหลเข้าไป นะครับยกดีมากนะครับแต่ก็มั่นใจนะครับแต้มเยอะครับ ถ้าแต้มเบียดกับตัวใครตัวมันนะครับ แปดต่อหนึ่งครับ เอายาวเปิดหัว อุ้มยกสวยยาวรถตู้ว่าไงนี่ครับ หนึ่งต่อแปดครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ นี่ครับติดเกี่ยวอุ้มบางพีนะครับแต้มไหมครับ เอาครับยกไม่ได้อีกครับน้องเปิด โอ้โหยกมั่นใจเลยครับน้องครับ
มั่นใจใช้กลางสนาม
เอาครับมองดีครับยาวครับ เสียดายส่วนสูงเนาะ ก็คือมัน ซ่อมหัวมันดีเนาะสูงๆเนาะน่าจะไปหัดซ่อม อีกอย่างหนึ่งมัน เป็นตะกร้อเดียวซ้ำมันใส่หัวเป็นนิ้ว
มาตีขอตัวนะครับผม
นะ ครับผมไปนู่นไหม
เดี๋ยวดูก่อน
เออเดี๋ยวไปเจอนู่นเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้เตะกันหลายเหลี่ยม
ไปใส่เพิ่นพักอยู่ใส่
ชลบุรีเลย
เพิ่นไปเดินซ้ายไม่ได้เสียไหม
จากเดี๋ยว เอาแปดต่อสามครับ ผมเปิดหัว ไหลเข้ามายาว ครับโมงมาไม่กินนะครับทางนี้ครับ เอาห่างครับ <coughs> เอาติดเกียร์อุ้มครับไหลเข้ามายาวว่าไงโอ้โหครับสูงเฉยๆเอาเปิดไปอุ้มไหลเข้าเอายาวนี่ครับแต้มอยู่ทางนี้ครับยาวไม่รู้จักแต้มอยู่ทางไหนครับโอ้โหครับ
เดินปาตีเลย
อืม เอาครับ ไหลเข้าไปครับ เอาหยอดครับ แดงโตมาเตเว่นเนี่ยสิมากันสิมาเตะกินเท่า เบิดโปรโมชั่นแล้ว อะไรแก้มาว่าเตะให้อีกยุ่งมันนี่ อืม
ว่าเป้า
อืม ว่าไปนั่งกินเบียร์กูเห็นอีก เอายาวแก้ไขครับน้องเปิดนะครับไหลแต่ยังยกเข้าไม่ได้ครับ เอามองไม่ข้ามครับโปยโสครับ ทักทายคุณหมูอ้วนครับผมสวัสดีครับผมทักทายพี่น้องชาวเมียนมาครับผม สี่ต่อแปดครับ เสือบอกครับอุ้มบางพีครับ แปดต่อสี่ครับ แปรข้ามมาได้ครับ ลองไหลเข้าไป ข้ามมงไม่ข้ามครับ อย่าให้เส้นอย่าให้อุ้มบางพีเส้นยืดนะครับ มีโอกาสต้องรีบเอานะครับโป้และหน่องครับ เอาครับเปิด หน่องไหล สูงขนาดนี้เห็นไหน แปดต่อสี่ครับหน่องบางฉลงได้เสิร์ฟครับ ยาวเปิด อุ้มไหล นี่ครับแต้มครับ สี่ต่อแปดครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ โปเปิด น้องไหลห่างครับลูกนี้ครับ โอ้ยังหยอดดีครับ แปดต่อสี่ครับ อุ้มเปิด ยกสวยครับยาวรถตู้ว่าไงไม่เหลือครับ ยาวรถตู้สูงสองเมตรนะครับ ถ้าเทคตัวขึ้นมองหน่อยหน่อยเน็ตจะอยู่หัวเข่าทันทีนะครับ ยาวรถตู้ครับ
ไม่ยากมีเหลี่ยมจุดแก้วบ่บ่มีเหลี่ยมมันบ่ สายเหลี่ยมนี่โดยเฉพาะเล่นบ่
มี มีอยู่นั่นบ่
มีเหลี่ยมใสๆเนาะ มีแต่แผลใสเนาะ กูก็สิหยอดจักพันอยู่แผลสามสอง สองสองสู้ไปดอกเป็นสูง ผู้ใดก่อน
ฮะ
ผู้ใดผู้ใดยก
ที่กุหลาบกับเบล เฮ้ยกับเบนเฮ้ยเฮ้ยเบล
กันกันขี้ข้างกับมันตีดีอยู่ ไอ้เลยจะไปยกขี้ป่ะนี่
เราอยู่ที่สนามบ้านเอื้อบางฉลงนะครับ ฝั่งนี้โปยโสจับคู่กับหนองบางฉลงนะครับฝั่งนู้นอุ้มบางพีนะครับจับคู่กับยาวรถตู้นะครับ
เอสสิบเอสตลอด
และข้ามหัวแปรนะครับยาวรถตู้กับโปยโสครับเอาครับหยอดดีครับยาวรถตู้ครับ
เซตสองกับสิบเอ็ดเอสเซตสามกับสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เอาไล่มาเป็นห้าต่อแปดนะครับอุ้มบางพีครับ โปเปิดไม่ออกครับน้องยกไปไหนครับ เอาล้นครับอุ้มบางพียกหนึ่งยกสอง ยาวรถตู้หมวกไม่เหลือครับลูกนี้ครับไล่มาเป็นหกต่อแปดนะครับ มีโอกาสต้องรีบเอาแต้มนะครับถ้าอุ้มบางพีเส้นยืดเมื่อไหร่นะครับ ยกขวาเน็ตทุกลูกนะครับ
เฮ็ด เฮ็ดแท้มันตัวยกเนี่ยมันตียังไง
หกต่อแปดครับ อุ้มพียงมาครับ โปเปิดหัว ยกเข้าไป เอาครับติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ แปดต่อหกครับ โปยโสได้เสิร์ฟครับ เอายาวเปิดหัว อุ้มยกสวยครับ เอาครับเข้าพุงครับตรงนี้ครับ อุ้มยโสเริ่มล็อกแล้วนะครับ อุ้มบางพีเริ่มล็อกแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ทองภูครับสวัสดีครับป๋าทาวรครับผม เอารถไปอีกครับอุ้มเปิดหนึ่งเปิดสองเอาสวยครับยาวนี่ครับไม่เหลือนะครับสูงมากนะครับยาวรถตู้ครับ
จะเปิดทำงานมันยกเขายก
สูงสองเมตรเลยนะครับ
ชอบเปิดทั้งที่ก็ตายแล้วแล้ว
ไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปดนะครับอุ้มบางพีและยาวรถตู้ครับ อโปยโสลากเองครับ เอามองดีครับ
ไอ้เสียงยกดีกว่านี่เนี่ย
แปดต่อเจ็ดครับโปยโสได้ได้เสิร์ฟครับผม
กูเตะบ่เป็นกูยังยกดีกว่านี้
เอายาวเปิดสวยครับ โอ้โหบรรจงยกครับ นี่ครับเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
น้องต้องเอาแล้ว
เจ็ดต่อแปดครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟครับ เอาโยงมาครับ เอาเสิร์ฟออกครับอุ้มบางพีครับ
รับปุ๊บเนี่ยยกเลิกเลยยกเลิกแพ้แพ้
แปดต่อสิบครับโอ้แปดต่อเจ็ดครับขออภัยครับ โปยโสได้เสิร์ฟครับ
บ่มีเลยจับ
อุ้มเปิด ไหลสวยครับอย่างนี้ครับยาวกดไม่เหลือครับลูกนี้ครับ
ไปมาบอก
เริ่มเริ่มล็อกแล้วมันเริ่มล็อกแล้ว
เขาตลอด
อืมเส้นเริ่มยืดแล้วนะครับอุ้มบางพีครับ สวัสดีครับป๋าแหลมครับผม เอามงได้ดีเหมือนกันครับโปยโสครับ ทักทายท็อปใจบัวขาวนะครับ
ขานอกก็มีแล้วขานอกก็มีแล้วครับ
สวัสดีครับผม เราอยู่ที่สนามบ้านเอื้ออาทรบางฉลงนะครับ บางพีสมุทรปราการนะครับ แปดต่อเจ็ดครับโปยโสได้เสิร์ฟครับ ยาวเปิด อุ้มยกสวยครับ เอาครับติดเกี่ยวโป้ครับ ไม่ได้นะครับกดมาทางนี้ไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้แน่นนะครับ เก้าต่อเจ็ดครับ ทักทายอาร์ตบางบ่อครับวันนี้เข้าไทยประกันไหมครับผม
ดันไปตะกร้อน
เอาครับห่างครับโป้ยอด ผมไม่ทันครับ คือนำไปสิบต่อเจ็ดครับ
ขานอกเบิดแล้ว
โป้ยโสและหนองบางฉลงครับ สิบต่อเจ็ดครับโป้ยโสได้เสิร์ฟครับ <laughs> ผมเปิด ยังยกเข้ามาได้ครับยาวแก้ไข เอามาครับโป้เปิดไม่ออกครับลูกนี้ครับ เจ็ดต่อสิบครับ ผมบังวิเศษมาครับน้องโป้เปิดน้องยก สวัสดีครับเลยครับตรงนี้ครับ
ถ้ายกอย่างนี้เกมตั้งนานแล้วพี่น้อง
สิบต่อเจ็ดครับโป้ยะโสได้เสิร์ฟครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับโป้ยะโสครับขึ้นแท่นเรียบร้อยครับ สวัสดีครับพี่เทอรี่ครับผม ว่างๆมาเยี่ยมไทยประกันบ้างนะครับเดี๋ยวหาเหลี่ยมให้เตะครับ เอาอุ้มเปิด ไหล เอาครับยังล็อกไว้ได้อยู่ครับอุ้มบางพีและยาวรถตู้ครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับอุ้มบางพีครับ สวัสดีครับป๋ายาวครับวันนี้ครับ บรรยากาศดีนะครับ ฟ้าโปร่งนะครับอึ่งน่าจะออกเยอะนะครับวันนี้ครับ อุ้มเปิด ไหลเข้ามา เอายาวมองดีครับตรงนี้ครับ ยังล็อกไว้ได้อยู่นะครับอุ้มบางพีและยาวรถตู้ครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เอาโปเปิดไม่ออกครับน้องยังยกได้ดีครับ โอ้โหครับสะบัดตรงนี้ดีครับ มันโมเมนต์ที่มองใช่ครับมันมันลูกมันหมุนแล้วมันบินไปถึงเหลี่ยมพอดี
เตะยัง มีเหลี่ยมไหมป๋านี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีเหลี่ยมไหม
ยังอยู่
วันนี้นะ
ครับติดเกี่ยวโป้ยโสครับ
ขอปลา
น้องไหลต่ำครับ
มาแล้ววะ
โป้แก้ครับไม่ข้ามครับ
ซุปเปอร์น้อง
ไปส่งที่ เอาของไปส่งไปประชุมผู้ปกครองเลยลาดกระบัง
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
กลับมาเลยที่จอดรถก็วิ่งมานี่
เอาล้นครับอุ้มบางพีหนึ่ง สองเอายาวรถตู้ว่าไงเอาล้นครับโอ้โหครับจอจอครับ
เอา
เอาล้นคืนไปครับเอาไม่ล้นครับ ทักทายคุณสุพรละออกอครับผม สวัสดีครับผม สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับเกมเลยหรือเปล่าครับน้องบางฉลงได้เสิร์ฟครับเอายอดครับเอายาวเปิด อุ้มยกสวย ไม่เหลือครับโอ้โหครับกดลูกนี้ครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับอุ้มบางพีโยงมาครับ โป้เปิดหัว หนองยกห่างครับลูกนี้ครับแก้ไขยาวเปิด อุ้มยก เอาครับติดเกี่ยวครับ เอาติดแง่งครับ ไหลเข้ามาใหม่เอายาวรถตู้นี่ครับแต้มครับทางฝั่งนู้นครับ <laughs> ยาวไว้รู้จากฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะครับได้แต้มไม่ไปนะครับฝั่งนี้มาไม่ได้นะครับแน่นครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับอุ้มบางพีได้เสิร์ฟ เอาครับต่ำครับ ไม่ทันครับโปยโสครับไล่มาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดครับ เอาครับดูครับอุ้มบางพีจะล็อกสิบเอ็ดหรือเปล่าครับ เก้าต่อสิบเอ็ดครับอโปเปิด น้องยกครับมงดีครับโปยโสครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับ โปยะโสได้เสิร์ฟครับ เอาอุ้มเปิดเอาครับยังอยู่ครับยาวโอ้โหครับยังทันครับโอ้ครับยังล็อกไว้ได้อยู่ครับอุ้มบางพีแตกแล้วนะครับ ทักทายคุณหนิงพงศพัฒน์พงศวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับผม อาโปยโสเปิด น้องไหลห่างครับลูกนี้ครับ เอาครับติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ
ยางเอาไปเก็บหยอดเลยตะกร้อยกก็ถึงนานนี่ หยอดนาเดียวละอันตะกร้อยกก็ถึงน่ะ
ร้อยสิบกับเอว
เอาแม็กไปหรือเปล่า
เอา
ไปกูละมั้ง
นู่นยังยัง เอาแก้ไขไม่ข้ามครับยาวลูกนี้ครับ น้องและโปเอาชนะไปได้นะครับ
ตัดออกจากกองมรดก